พระชายาเจ็ด ตอนที่สาม ยืนอยู่เฉยทำไม ดึงนางออกเร็วเข้า ขอรับ โอ๊ย โอ๊ย อย่าเข้ามา เดี๋ยวเสียงเสียงนางเอกแม่งออกผู้ชายเกินไปวะ อย่าเข้ามานะ นี่มันเรื่องอะไรกัน ตอนเช้ายังดีๆอยู่เลย ทำไมถึงเป็นบ้าได้ ตอบ บ่าวไม่รู้เพคะ เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้เสี่ยวเหมย อยู่ด้วยกันกับคุณหนู นาง นางนั่นแหละ เสี่ยวเหมยนั่นแหละ บ่าวไม่รู้อะไรทั้งนั้น เอ๊ะ เฉียวจี้ เจ้าพูดอะไรนะ คุณหนูเป็นแบบนี้ เป็นความผิดของข้าที่ไหน ก็เมื่อกี้มีแต่เจ้าที่ดูแลคุณหนู ไม่ใช่เจ้าแล้วจะเป็นใคร แต่ข้ากลับไม่คิดว่า นั่น เอา เอาใหม่ แต่ข้ากลับไม่คิดแบบนั้น พระชายาดูไม่กลัวเสี่ยวเหมยเลย กลับกัดเจ้าเพียงคนเดียว บ่าว บ่าวไม่ได้ทำจริงๆนะเพคะ บ่าวถูกใส่ร้าย แก้ตัว ทหารลากตัวนางไปโปยยี่สิบไม้ มา ไม่นะเพคะ คุณหนูช่วยบ่าวด้วย บ่าวดูแลคุณหนูมาตั้งหลายปีช่วยบ่าวด้วย ฮึ โบยแค่ยี่สิบไม้เอง ต่อไปยังมีให้เจ้าได้ลิ้มลองอีกเยอะ เจ้า ไปต้มซุปสงบจิตมาสิ อ่า ใช่ ซุปสงบจิต บ่าวไปเตรียมเดี๋ยวนี้ ถ้าเป็นบ้าไปแล้ว ชาตินี้ก็อย่าหายดีเป็นอันดีที่สุด ข้าจะคอยดูซิว่า เจ้าจะแกล้งทำแบบนี้ไปได้ถึงเมื่อไหร่กัน นางบ้าไปแล้วจริงๆหรือ จริงๆนะเพคะ เอ้ย <laughs> ผิดผิด เอาใหม่ เอาใหม่ จริงๆนะคะ นางกัดมือบ่าวจนเป็นแผลเวอะหวะ แถมบ่าวยังผูกถูกโกยยี่สิบไม้นอนพักอยู่หลายวัน เอาเถอะ รอข้าจัดการมู่หลงชิวอี้ได้ เจ้าก็จะสบายเหมือนได้เหมือนกัน ขอบคุณเจ้าค่ะคุณหนู อีกไม่กี่วันก็วันไหว้พระจันทร์แล้ว ฝ่าบาทจะต้องจัดงานเลี้ยงฉลองในวัง มู่หลงชิวอี้เลือกเวลาบ้าได้ดีจริงๆ ถ้าฮ่องเต้รู้ว่านางเป็นบ้า จะต้องทรงกริ้วและลงโทษองค์ชายเจ็ดแน่ ฮึ ลงโทษหลี่เจี้ยนหรือ ข้าจะทำให้มู่หลงชิวอี้อับอายต่อหน้าผู้คนต่างหาก ให้คนทั้งโลกรู้ว่านางเป็นบ้า นางเป็นพระชายาบ้าขององค์ชายงี่เง่าโง่เง่า ตำหนักฉางเล่อ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เทศกาลไหว้พระจันทร์ ฮ่องเต้หลีทรงจัดงานเลี้ยงในวังให้กับเหล่าขุนนาง งานเลี้ยงแบ่งเป็นสองรอบ รอบกลางวันเป็นงานเต้นรำ รอบกลางคืนเป็นงานชมจันทร์ องค์ชายเจ็ดเสด็จมากับพระชายา นางก็คือแม่ทัพหญิงอันดับหนึ่งของ เอาใหม่ นางก็คือแม่ทัพหญิงอันดับหนึ่งมู่หลงชิวอี้หรือ คนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในตระกูลมู่หลงคือมู่หลงซินเอ๋อลูกบ้านหลักไม่ใช่หรือ มู่หลงชิวอี้เป็นลูกบ้าน ลูกคนที่สามบ้านรองสินะ ลูกบ้านรองแล้วไงล่ะ นางเป็นถึงแม่ทัพหญิงเสียงที่ฝ่าบาทเป็นคนแต่งตั้งเองเชียวนะ เป็นขุนนางหญิงเพียงผู้เดียวด้วย หน้าตาความงามของนางก็ไม่ด้อยไปกว่ามู่หลงซินเอ๋อเลย รอก่อนเถอะ ข้าจะทำให้ทุกคนหัวเราะเยาะเจ้าให้ได้ ฝ่าบาทเสด็จ ฮองเฮาเสด็จ ฮ่องเต้แห่งซีหลี หลียี่เสียง ฮองเฮาแห่งซีหลี มู่หลงหญิง หญิง
เก็บโต๊ะนี้ให้เรียบร้อยก่อน
มู่หลงหญิง น้อมรับฝ่าบาท
ขยะเก็บอะไรใจเลยก็เก็บ
ขอฝ่าบาททรงพระเจริญ
แก้วมันน่ะจานนั่นก็ล่างเมี่ยน
น้อมรับฮองเฮา ขอฮองเฮาทรงพระเจริญ วันนี้วันไหว้พระจันทร์ เราฉลองร่วมกัน ทุกคนทำตัวตามสบาย เริ่มงานได้ ลูกหลานของขุนนางต่างมีความสามารถทั้งนั้น ออกมาแสดงฝีมือให้ชื่นชมกันหน่อยสิ มู่หลงซินเอ๋อ ที่เป็นหญิงงามมากความสามารถอันดับหนึ่งของประเทศ ต้องใช้คำว่าอะไรวะ เจ้าน่าจะมาแสดงฝีมือให้ทุกคนชมกันหน่อยสิ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาข้า ซินเอ๋อขอแสดงความสามารถอันน้อยนิดที่มีค่ะ เจ้าค่ะ เยี่ยม ได้ยินมาว่าหญิงงามมากความสามารถมู่หลงซินเอ๋อ เป็นเลิศทั้งความ เป็นเลิศทั้งความ เป็นเลิศทั้งดนตรีและเต้นรำ ตระกูลมู่หลงมีคนเก่งรุ่นต่อรุ่นจริงๆ น้องสาว เจ้ากับข้ามาดีดพิณร้องเพลงคู่กันดีไหม เจ้าไม่เป็นทั้งดีดพิณร้องและร้องเพลง ต้องถูกผู้คนหัวเราะเยาะแน่ ยิ่งไปกว่านั้น เจ้ายังเป็นบ้าด้วยแล้วนี่ ทำไมเจ้าไม่พูดล่ะ หรือว่าเจ้าไม่อยากแสดงร่วมกับข้ารึ แม่ทัพหญิงอันดับหนึ่งอะไรกัน ข้าจะทำให้ทุกคนรู้ว่าเจ้ากลายเป็นคนบ้าไปแล้ว น้องสาวของข้า เจ้าเป็นอะไรกันแน่ ทำไมมู่หรงชิวอี้ดูแปลกๆ เกิดอะไรขึ้นหรือ หรือว่ามู่หรงชิวอี้ วันนี้เจ้าได้จบเห่แน่ ฮึ ท่านพี่อย่ารีบสิเจ้าคะ เมื่อกี้น้องกำลังคิดว่าจะเล่นเพลงอะไรถึงจะแสดงคู่กับท่านพี่ได้